กินแล้วกินแล้ว เอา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 โอ้ เรียบร้อยเรียบร้อย มาครับ ใสดีใสดี ใสสวยมาอีกตัว สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักนักตกปลาและท่านผู้ชมที่รับชมกันทุกท่านนะฮะสำหรับวันนี้ก็เจอกับผมอีกเหมือนเดิมนะฮะน้าฟลุก Fishing Go นะฮะสำหรับวันนี้น้าฟลุกก็พามาตกชิงหลิวกันเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราจะมาเล่นสายหวานนะฮะคันที่น้าฟลุกใช้ในวันนี้ก็ ค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆเลยนะฮะ นี่นะครับก็เป็นคันที่เราจะใช้ออกทริปในวันนี้กันนะ และสำหรับคันรุ่นนี้นะฮะก็มีชื่อรุ่นว่าไผ่สีทองนะฮะ เป็นคันที่รูปลักษณ์ สวย เพรียวนะฮะ ขนาดเบ็ดคันก็ค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆเลยนะฮะเหมาะกับเล่นปลาเล็กนะครับ ในส่วนระยะที่เราฟุกใช้ในวันนี้นะฮะก็เป็นระยะ 30 นะฮะวันนี้ก็จะตกไม้ตายเบ็ด1ตะขอกันนะฮะ ส่วนสำหรับเหยื่อที่เราฟุกใช้ฮะก็เป็นสูตรเดิมนะฮะ เหยื่อตกปลาลองชิมนะฮะลองแล้วจะติดใจนะครับผม ก็ ชิ้นเกี่ยวของเราก็เหมือนเดิมฮะก็เป็นไส้เดือนนะฮะ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นตามเชียร์กันฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะ ส่วนพิกัดหมายนะฮะวันนี้นะฟุกก็จะตกอยู่แถว ข้างเอาเป็นข้างนะฮะ ข้างโรงเรียนท่าโขงนะฮะไม่ได้อยู่ข้างหน้าโรงเรียนท่าโขงนะฮะก็จะอยู่ประมาณช่วง ยิงเยื้องกับเซเว่นนะฮะเซเว่นหน้าโรงเรียนท่าโขงนะฮะเดี๋ยวเรามาตามลุ้นตามเชียร์กันดูนะฮะว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะฮะไปลุยกันเลยครับ ไปครับไม้แรกของเรา เหยื่อลงสู่ท้องน้ำไปเลยนะครับ วันนี้หวานเจี๊ยบนะฮะวันนี้ เวทคันน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก2 เฮดได้นะคิดว่าถ้า3เฮดนี่ก็ยังจะแข็งหน่อยนะฮะ เอาละครับ เหยื่อเริ่มมีไม่ใช่อาการทุ่นเริ่มจะออกแล้วนะครับ จริงๆแถว ข้างโรงเรียนท่าโขงนี่ฟุกก็ยังไม่เคยมาทำคลิปนะฮะ วันนี้มาลองนั่งเล่นดูนะฮะ อุปสรรคของเราก็คือ ข้างบนนะฮะ ข้างบนมันจะเป็น ต้นไม้นะครับ ก็เลยเอาคันเล็กๆสั้นๆนะฮะ วันนี้เราไม่เล่นระยะ36นะฮะเราเล่นระยะสั้นๆหน่อย เอาเลยครับเอาเลยครับโอ้โห หมายแรกหมายแรกโอ้โห มาแล้วจ้า <laughs> แน่ มาแล้วมาแล้ว แน่ ได้ตึงๆได้ตึงๆ ใสดีเลยนะ หวานเจี๊ยบนะฮะว่าที่ฟุกเล่นคันอ่อนๆเพราะว่าปลามันค่อนข้างที่จะ ไซส์ไม่ค่อยโตนะ ไซส์ก็เล็กๆแล้วก็ เอาคันเบสอ่อนๆมาเล่นนะฮะเพราะว่าเราเล่นเพื่อความเพลิดเพลินนะฮะ ในการวัดปลามันจะได้แบบ ได้อรรถรสในการวัดในการเยื่อปลานะครับ ถ้าคันแข็งไปนี่วัดทีนี่ ปลานี่แทบลอยบนฟ้าเลยนะ <laughs> เราก็อาศัยเล่นคันอ่อนๆนะฮะได้สู้กับปลาครับ สนุกฮะจริงๆคันเวทระยะนี้นะตกปลาเล็กนะฮะตกปลาตะเพียนกำลังดีเลยครับ อีครับโดนนะฮะโอ้โห นี่ฮะ มาอีกตัวโอ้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  ใส่ปลาตากครับใส่ปลาตาก นี่ฮะ บอกเลยว่านี่คือไซส์ปลาตากอย่างเดียวนะฮะ แบะหลังแล้วก็เอาไปตากแห้งๆนะฮะทอดกรอบนี่อยากบอกเลยครับว่าอร่อยมาก กินดีกว่าปลาตัวใหญ่นะปลาตัวใหญ่กินไม่ค่อยดีฮะ ตัวมันแข็งอันนี้มันจะกรอบ ไปครับ ลุยกันต่อเลยนะฮะ โอ้โห ลงเป็นกิน ลงเป็นกิน ใส่อยู่ประมาณ3 นิ้วนะฮะ ส่วนมากปลาแถว โรงเรียนท่าโขง จะอยู่ประมาณ3 นิ้ว ไซส์ก็ไม่ค่อยโตนะ ที่ถึงว่าเวลาเขามาตกเขาก็คงคัดไซส์เอาละนะฟุก น่าจะคิดอย่างนั้น กินนี้ยังไงก็โดนฮะแต่ว่าตัวเล็กๆนี่โอ้โหบอกเลยครับงานนี้ กลับไปต้องนวดยานะว่าวัดไม่หยุดเลยครับครับกินแล้ว นี่ครับ นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะตัวเล็กขนาดไหน โอ้โหบอกเลยว่าเล็กจริงๆ เดี๋ยวแกะก่อนนะฮะ นี่ฮะ ตัวอยู่ประมาณนี้ฮะดูดิครับความเล็กโอ้โห กระเจ้ากระจิ้วหลิว <laughs> เจ้ากระจิ๋วหลิวน้อย สุดยอดกินเหยื่อไปครับปล่อย <laughs> เอาละครับตอนนี้แดดเริ่มส่องสว่างอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เมื่อกี้หายไปแล้วรอบหนึ่ง จริงๆมันก็มีปลาใหญ่นะฮะ ปลาใหญ่เข้ามาอยู่แต่ว่ามันคงไม่ทันปลาเล็กนะปลาเล็กมันเอาไปเหยื่อไปกินหมดก่อนนะครับ นี่ครับ กินแล้วฮะ นี่ครับ กินแล้วฮะ นี่ครับไซส์เดียวกันเลยฮะโอ้โห นี่ฮะ บอกแล้ว ไปกินนมนอนก่อนเถอะไปดูครับไซส์ปลา สุดยอด ไปครับ ลุยกันต่อ ไซส์ปลาสุดยอด เอาแล้วเอาแล้ว อีกินแนวหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบโอ้ย เล็ก จะเล็กอะไรขนาดนี้ ไม่ใช่กลับมากินอีกเลย นี่ดู ไป ถอนขึ้นมาแล้วฮะ วัดที่ครับเรียบร้อย โดนตัวนะฮะ ไปครับลุยกันต่อฮะ ตอนนี้ไม่มีแดดเลยนะฮะ อากาศก็ มืดครึ้มยังไงก็ไม่รู้นะครับวันนี้ แต่ไม่มีฝนแล้วครับเป็นอากาศแบบเพราะว่าช่วงนี้มันจะเข้า ช่วง ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะฮะ ก็คงหมดฝนไปแล้ว ก็ทางต่างจังหวัดก็น่าจะอากาศเริ่มจะเย็นแล้ว ปลากินดีนะฮะแต่ว่าไซส์ไม่ค่อยโตนะฮะ เอาละครับ ไหลลงแล้วฮะเรียบร้อย นี่ ใสสวยมาอีกตัว นี่ครับ3 นิ้วได้นะฮะตัวนี้ มองในกล้องอาจจะเหมือนตัวเล็กนะฮะจริงก็ไซส์ กำลังดีครับ ไปครับลุยกันต่อเลยฮะ หวานเจี๊ยบนะฮะวันนี้ดูคันฮะ สีเหลืองอร่ามเลยฮะ สายล่อฟ้าเลย <laughs> โอ้โหกินเลยลงกินเลย นี่เรียบร้อยครับ ลงเป็นกิน คันอย่างนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบเล่น ไซส์ปลาเล็กๆนะฮะ ตกปลาหมอนี่นะฟุกว่าน่าจะสนุกเลยนะฮะคันระยะอย่างนี้ ไปครับ น้ำก็สะดวกสบายฮะอยู่ใกล้ <laughs> ต้องตกอยู่แถวหน้าหมู่บ้านพฤกษา123นะ โซนนู้นนะปลาจะค่อนข้างที่จะไซส์โอเคฮะ ไซส์ดี แต่ตรงนั้นมันไม่ค่อยมีร่มไม้นะตรงนั้นนะมันจะเป็นโล่งๆเตียนๆนะฮะไหลทางก็ไม่ค่อยมีฮะเอาละครับถอนขึ้นมาอย่างนี้ น่าจะมีไซส์ไหมโอ้โหไซส์นี้โอเคครับ ไซส์นี้ผ่านไซส์นี้ผ่าน ตัวนี้3 นิ้วได้ครับตัวนี้ ไม่รู้จะเล็กไปไหนนะฮะกินแล้วฮะ ลงเป็นกินนี่ครับเอาแล้วเอาแล้ว จิ๋วน้อยเอาแล้วครับทำงานแล้วจิ๋วน้อย <laughs> กินอีกแล้ว วัดดิครับโอ้โห สุดยอด ผมบอกว่าถ้ามีบ่อไปเลี้ยงได้ครับดูครับ ดูไซส์ปลา <laughs> สุดยอดนะ วัดไม่หยุดเลยฮะ <laughs> บอกเลยครับงานนี้วัดไม่หยุด กลับไปต้อง ทายานี่เหตุผลที่ต้องเอาคันแบบ เวทอ่อนๆมาเล่นนะเพราะว่าปลาไม่ค่อยมีไซส์โตนะ มีไซส์เล็กๆลงปั๊บมีการปุ๊บเรียบร้อยโดนครับ ใสสวยมาอีกตัวนะฮะ นี่ อันนี้ไซส์ standard เลยนะฮะไซส์ประมาณนี้ หุ้มเหยื่อเสร็จก็ โยนลงน้ำไปเลยครับ รอวัดอย่างเดียวนะฮะ เพราะว่าปลากินจัดนะฮะนะครับกินแล้วครับ เอาไง เรียบร้อยครับ บอกเลยครับลงเป็นกินโอ้ ตัวนี้ไซส์ดีเลยครับ4 นิ้วเลยตัวนี้ นี่ครับ ว้า เอาละครับ มีอาการอีกแล้วเรียบร้อยโอ้ไซส์ดีไซส์ดี โอ้ติดแต่ยอดไม้ฮะ นี่ครับ หวานเจี๊ยบ <laughs> หวานเจี๊ยบบอกเลยครับ ลุยกันต่อฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วถอนขึ้นมาเรียบร้อยโอ้โห ใสปลา เล็กมากเลยครับ ปล่อยครับ บีบมิดรอเลยฮะปึ๊บปั๊บปึ๊บเสร็จปุ๊บลงน้ำเลยฮะ <laughs> สุดยอด โอ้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  ลงปุ๊บมีการปั๊บน่าจะเป็นปลาเล็กนะฮะโอ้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 ใช้ได้ครับไซส์นี้ ไซส์นี้พอได้นะฮะ พอได้พอได้ หุ้มเหยื่อให้ไวแล้วก็ส่งลงน้ำไปเลยนะครับ ตอนนี้ฝูงปลากำลังเข้าฝูงอยู่นะฮะ ฝูงปลาเล็ก <laughs> ฝูงปลาเล็กเข้า นี่ครับโอ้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 หวานเจี๊ยบมาแล้วโอ้มีไซส์แล้วครับ <laughs> นี่แหละฮะ ไซส์ที่เราตามหานะครับ นี่ก็จะอยู่ประมาณไซส์นี้โอ้โห โอ้ ยังไงครับเรียบร้อย ไซส์ใหญ่ๆไม่เอาฮะปล่อยไปเรียบร้อย <laughs> ไปครับ ลุยกันต่อ ตอนนี้เริ่มมีไซส์เข้ามา หน่อยแล้วครับเอาแล้วเอาแล้วมีอาการแล้วนะฮะ เอาแล้วเอาแล้วเอาไงเอาไง โอ้ เรียบร้อยโอ้โหมาอีกแล้วฮะ สายบันเทิงครับสายบันเทิง นี่อีจิ๋วน้อย นี่ครับ กระจิ๋วหลิวจุ๊บที <laughs> ไป เล็กๆก็ปล่อยเขาไปนะฮะ เพราะมันเล็กเกินไป เอาไปทำอะไรไม่ได้ฮะมีอย่างเดียวก็คือต้องเอา ไปลงบ่อเลี้ยงอีกให้มันโตก่อน ถอนขึ้นมาครับ เรียบร้อยฮะนี่ครับ ไซส์ที่เราตามหาฮะมาแล้ว มาแล้วไซส์4 นิ้วได้ครับตัวนี้ ไซส์4 นิ้วได้ นี่ครับ ไซส์งามๆ หุ้มเหยื่อบีบไม่ต้องบีบแน่นนะฮะบีบแค่หลวมๆก็พอนะครับเพราะว่า เหยื่อของเราเป็นแค่ตัวล่อ ให้มันเข้ามากินไส้เดือนนะฮะส่วนมากหลักๆมันก็คงกินไส้เดือนนะปลานิลตัวเล็กอย่างนี้ นี่ครับโอ้โห เล็กจัดประหลัดบอก นะครับกินแล้วครับกินแล้วครับ กินแล้วครับเอาไงโอ้โอ้ ตัวนี้ไซส์ดีหน่อยนะฮะตัวนี้ <laughs> ไซส์นี้ผ่านนะครับไซส์นี้ผ่าน ใช้ผ้าจับหน่อยฮะ นี่ครับไซส์นี้ผ่านนะฮะ3 นิ้วได้ตัวนี้ นี่ครับหุ้มเหยื่อนะฮะ หุ้มเหยื่อแล้วก็ลงน้ำไปเลยนะฮะไม่ต้องบีบเหยื่อแน่นนะครับ ให้เหยื่อมันแบบ แตกตัวได้เร็วนะครับพอลงน้ำไป จริงๆเหยื่อของเราก็น่าจะหมดไปแล้วฮะ นี่ครับ โดนโอ้ไซส์ดีแล้วฮะ นี่ฮะฟุกบอกว่าเริ่มเข้ามาแล้วฮะ ไซส์ใหญ่เริ่มเข้ามาแล้ว นี่ ตัวนี้ก็ไซส์สวยอยู่ครับ นี่ฮะ ไซส์ดีอยู่ตัวนี้ นี่ครับ ไปครับ ลุยกันต่อนะฮะ น้ำคลองนี้ไม่ค่อยไหลแล้วนะฮะ มา2วันนะฮะมา2วันก็เจอฝนถล่ม2วันนะฮะโอ้โหสุดยอดเลยครับนะฟุก โอ้โห มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มีไซส์มีไซส์มาแล้วนะฮะแน่ ตัวนี้4นิ้วได้นะครับ สวยงามสวยงาม วันนี้หน่วย sniper ไม่มีครับวันนี้ เมื่อกี้เห็นมาอยู่คนนึงฮะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะฟุก สงสัยปลายังไม่ลอยฮะ ก็เลย กลับไปแล้ว นี่ฮะปลาลอยเต็มนะครับตรงนี้ ไอ้ที่ลอยไม่ใช่ว่าลอยธรรมดาฮะลอยกินเหยื่อด้วยนะฮะ นี่โดนอีกแล้วครับ เป็นไงเป็นไงดูไซส์หน่อยโอเค ไซส์นี้3นิ้วได้ครับ ไซส์นี้ผ่าน นะครับเดี๋ยวลองกันอีกสัก ไม้สองไม้ดูนะฮะเดี๋ยวต้องได้เวลากลับกันแล้วครับเพราะว่าหมดเวลาแล้วตอนนี้ อ้าวอ้าว กินแล้วครับกินแล้วกินแล้ว เอาปึ๊บไม่โดนฮะ ไม่โดน มาขออีกทีนึง ลองดูนะฮะว่าไม้นี้จะเป็นยังไงฮะ จะวัดโดนหรือเปล่านะครับ ไป ลองดูไม้สุดท้ายของเราว่าเหยื่อที่น้าฟุกผสมไว้ก็เหลือแค่นิดเดียวฮะจะหมดแล้ว เดี๋ยวโปรยให้ปลาเล็กกินนะครับ เอาละครับ เข้ามากินเหยื่อแล้วนะ นี่ครับเรียบร้อยเรียบร้อยโอ้ไซส์นี้ได้ครับ3นิ้วได้ครับตัวนี้ นี่ครับ สวยงาม ครับก็โอเคนะฮะก็จบกันไปอีกหนึ่งคลิปนะฮะเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้โอ้โหเจอฝูงปลาเล็กนะฮะสุดยอดเลยฮะโอ้โหวันนี้ เอาซะเมื่อยเลยครับวันนี้ ลงเป็นกินลงเป็นกินเลยฮะ นะฟุกวางคันไม่ได้เลยฮะวางคันนี่หลายรอบเลยฮะพอวางปุ๊บพอเผลอทีไรปั๊บนี่โหกระชากคันพุ่งลงน้ำเลยฮะต้องหาไม้เขี่ยเอานะเพราะว่าเนื่องจากไม่ได้เอาสาย safe มานะฮะ ก็ถือว่าปลาก็กินดีฮะสำหรับหมายคลองสองนะฮะหน้าโรงเรียนท่าโขงนะฮะสำหรับหมายนี้ ก็ไม่ถึงกับหน้าโรงเรียนท่าโขงฮะก็อยู่เยื้องๆมานะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปผลปลารวมกันเลยดีกว่านะฮะว่าวันนี้นะฟุกมีผลปลารวมกันมากน้อยแค่ไหนครับไปดูผลปลารวมกันเลยฮะ มาดูผลปลารวมของเรากันเลยนะฮะ ยกขึ้นมาให้ดูเลยนะครับ ถือว่าก็ ไม่ธรรมดานะฮะ ใส่ปลาก็คัดๆเอานะฮะตัวเล็กๆเราก็ปล่อยไปนะฮะ นี่ฮะ ผลปลารวมของเราในทริปนี้นะฮะ โอ้ สุดยอดครับ <laughs> คัดไซส์อย่างเดียวครับวันนี้ถ้าเกิดว่าไม่คัดไซส์นี่โอ้โห วัดไม่ไหวนะฮะทำไม่ไหวนะครับผมว่า เป็นยังไงบ้างครับสำหรับผลงานของนับฟุกในทริปนี้นะฮะก็ ไม่ธรรมดากันเหมือนเดิมนะฮะก็ คัดไซส์ปลาอย่างเดียวนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็บันเทิงเริงใจเลยฮะปลาเล็กเข้ามาเต็มนะครับตอนนี้ก็ฝูงมันก็ลอย เต็มผิวน้ำหมดเลยนะฮะเพราะว่า น่าจะขึ้นมารับ ไอแดดนะครับเพราะว่า ตอนช่วงเช้าๆมันไม่มีแดดนะครับไม่มีปลาลอยแต่ว่าพอช่วงออกมาบ่ายๆเนี้ยปลาลอยน้ำเต็มเลยฮะเป็นฝูงใหญ่เลยฮะมองเห็นชัดเจนมากเลยฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลาท่านผู้ชมกันเพียงแค่นี้นะฮะใครเข้ามารับชมเป็นครั้งแรกนะฮะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นฟุกกันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ต้องสวัสดีครับไปเจอกันทริปหน้านะว่านฟุกจะพาไปตกปลากันที่ไหนนะฮะสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ